ถ้าถามว่าสาขาไหนเอาเป็นสาขาที่ apply ใช้ง่ายที่สุดและไปได้เยอะหน่อยหนึ่งก็น่าจะเป็นสาขาเรื่อง automation กับหุ่นยนต์ เพราะแน่นอนครับวันนี้ คนเดิมๆก็แก่ตัวลงใช่ไหมครับอัตราเกิดน้อยลง robot ใช้แน่นอนนะแต่จะบังคับกับมันจะบังคับมันยังไง จะใช้มันยังไงจะคุยกับมันยังไง แล้วป้อนระบบเข้าได้ยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าถามทางเราเนี่ยในเมื่อเราถนัดทางด้านนี้เราคงเน้นเรื่องสาย automation กับหุ่นยนต์อยู่แล้วนะครับ
วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชจับมือกับภาคเอกชนในการพัฒนาการศึกษาด้านระบบออโตเมชันเพื่อรองรับภาคอุตสาหกรรมนะคะ ติดตามรายละเอียดได้ในมีดีรายวันค่ะ ที่วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราช นายประชาฤทธิผล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชร่วมกับนายวิเชียร งามสุขเกษมศรีกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตซูบิชิอิเล็คทริก แฟคทอรี่ออโตเมชั่นประเทศไทยจำกัดได้ร่วมลงนามความตกลงทางวิชาการในโครงการพัฒนาการศึกษาและบุคลากรด้านระบบออโตเมชันเพื่อรองรับภาคอุตสาหกรรม โดยนายวิเชียร งามสุขเกษมศรีกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตซูบิชิอิเล็คทริก แฟคทอรี่ออโตเมชั่นประเทศไทยจำกัดเปิดเผยว่าความร่วมมือดังกล่าวทางบริษัทจะสนับสนุนเทคโนโลยีและอุปกรณ์การเรียนรู้เกี่ยวกับระบบออโตเมชันให้การสนับสนุนผู้เชี่ยวชาญมาเป็นวิทยากรแก่ครูอาจารย์และนักศึกษารวมถึงรับนักศึกษาเข้าฝึกประสบการณ์จริง
ในส่วนของทาง Mitsubishi Electric เราเห็นความสำคัญของการ พัฒนาบุคลากรในสาย automation และหุ่นยนต์มานานแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยกิจกรรมเราเนี่ย คิดว่าเราทำความร่วมมือกับภาควิทยาลัยเนี่ยทั่วทั้งประเทศไทย เหตุผลหลักๆ คือเพราะว่าหนึ่งเราเข้าใจดีอยู่แล้วว่าเมืองไทยเนี่ยภาคอุตสาหกรรมกำลังจะ transform จาก รุ่นเก่านะครับสู่อุตสาหกรรมใหม่ไม่ใช่เพียงแต่ว่าทำเรื่อง digital transformation นะครับ ภาคอุตสาหกรรมบางอย่างซึ่งประเทศไทยเนี่ยเราแข่งขันไม่ได้ มันจะต้องสิ้นสุดไป แต่ในขณะเดียวกันจะมีอุตสาหกรรมใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นการพัฒนาบุคลากรเราจะใช้แบบเดิมไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องมีหลักสูตรใหม่ๆ แต่แน่นอนครับการที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งอุตสาหกรรมหลักเพื่อป้อนตลาดโลกเนี่ยทุกวันนี้มันไม่ได้ใช้แรงงานอย่างเดียว มันต้องใช้ระบบอัตโนมัติ คนของเราน้องๆของเราบุคลากรของเราเนี่ยต้องตามให้ทัน ต้องรู้จักการใช้รู้จักการพัฒนาตัวนี้ว่าเราจะสามารถเพิ่มกำลังผลิตได้อย่างไรที่มันไม่ใช่แรงใช้แรงคน ต้องใช้เรื่องอัตโนมัติเพราะอะไรเพราะว่ามันได้ประสิทธิภาพสูงกว่า มันแข่งขันกับตลาดโลกได้นะครับ นี่คือเหตุผลปัจจัยหลักว่าทำไมเราพยายามจะ มีความร่วมมือและทำเขาเรียกว่าเทคโนโลยี transfer เนี่ยให้กับน้องๆนักศึกษาเราคนไทยเราเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเราจะยังจำเป็นจะต้องเป็นฐานการผลิตเพื่อป้อนสินค้าให้ตลาดโลกอยู่ นะครับ นี่คือเหตุผลหลัก
ขณะที่นายประชาฤทธิผล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชกล่าวว่า โครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือต่อเนื่อง ระหว่างวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชร่วมกับบริษัท มิตซูบิชิอิเล็คทริก แฟคทอรี่ ออโตเมชั่น ประเทศไทยจำกัดมากว่า 3 ปี โดยจะสับเปลี่ยนสาขาความรู้ไปตามความต้องการของตลาดแรงงาน เป็นการต่อยอดความรู้ทางวิชาการ ยกระดับศักยภาพของบุคลากรและนักศึกษา ด้านระบบออโตเมชันซึ่งเป็นบุคลากรที่ยังขาดแคลน และเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานด้านอุตสาหกรรม รวมถึงช่วยเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจ และความสามารถด้านการแข่งขันของประเทศด้วย
ในการทำบันทึกข้อตกลงทางวิชาการนี้ครับ
ตอนนี้แมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ก็เป็นสาขาที่ มีนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็นลำดับนะครับ เราเปิดถึงปริญญาตรีนะครับของแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์นี่ แต่ก็อย่างที่เรียนตอนต้นว่า ความเข้าใจของผู้ปกครองหรือแม้กระทั่งตัวนักเรียนเองนะครับ ยังอาจจะยังไม่มีความ ชัดเจนหรือไม่เข้าใจว่า เรียนแมคคาทรอนิกส์นี่ จบไปแล้วเนี่ยเขาจะไปทำอะไรนะ ในความเป็นจริงเรียนแมคคาทรอนิกส์มันไปได้หลายหลายสายนะครับเหมือนที่ท่านวิเชียรว่าเมื่อสักครู่ ความต้องการของประเทศเราหรือนานาประเทศนี่ ระบบอัตโนมัติหรือระบบออโตเมชันเนี่ย มันก็คือส่วนหนึ่งของแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นักเรียนสาขานี้ก็เพิ่มขึ้นเป็นลำดับก็แสดงว่า น่าจะมองเห็นทิศทางแล้วล่ะครับว่า เทคนิคนครศรีธรรมราชนี่น่าจะเป็นแหล่งที่ผลิตนักเรียนนักศึกษาที่เป็นความต้องการของประเทศได้ในอนาคตนะครับ
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด